ไม่ไม่สร้างจะทำให้คนหยุดจะหมด นั่นมันก็คนโง่นะ คนที่เป็นทาสของเรื่องได้เรื่องเสียมากเกินไปจึงไม่มองเห็น ถ้าคนต้องชนะ สิ่งนี้มันจึงจะไม่เป็นทุกข์ในการทำงานหรือว่า แม้ชนะสิ่งนี้ได้เด็ดขาดไปแล้วมันก็ทำงานดีกว่าก่อน พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็ทำงานอย่างยิ่งไม่มีหยุด นั้นไอ้ธรรมะนี่ไม่ได้ทำให้คนขี้เกียจหรือไม่ได้ทำให้คนหยุดทำการงานนะ แต่กลับทำให้คนทำการงานอย่างดี อย่างที่ไม่มีความทุกข์ด้วย ไม่เป็นอุปสรรคแก่การพัฒนา ไม่อย่างนั้นแล้วคนเนี่ยจะเป็นโรคเส้นประสาทกันมากขึ้นเพราะไม่ได้อย่างใจแล้วมันก็จะฆ่าตัวตายกันมากขึ้นเพราะมันคิดหุนหันพลันแล่นมากขึ้นทุกที มันก็เป็นทุกข์ทรมานนอนไม่หลับมากขึ้นมากขึ้น มันก็กลายเป็นบ้ากันทั้งโลกเลย เดี๋ยวนี้เรื่องได้เรื่องเสียทำให้ทำสงครามกันทั่วทั่วโลกไม่ไม่มีสิ้นสุดไม่ถือธรรมะไม่ถือพระเจ้ามันถือแต่เรื่องได้เรื่องเสีย แล้วมันก็เบียดเบียนฆ่าฟันกันอยู่เรื่อย ไม่ว่ากำลังรบกันอยู่ที่ไหนมันมีมูลมาจากเรื่องได้เรื่องเสีย ส่วนที่มันพูดว่าเพื่อความเป็นธรรมเพื่ออย่างนี้มันโกหกทั้งนั้น มันบังหน้า เนื้อแท้ในใจเขามันคือเรื่องได้เรื่องเสียแก่พวกเขาแก่เครือของเขาเขาจึงรบเครืออีกข้างฝ่ายตรงกันข้าม มันโลกเรากำลังปั่นป่วนฉิบหายกันทุกวันทุกวันมากมายนี่เพราะเรื่องได้เรื่องเสีย อย่างผิดผิดเข้าใจผิดมันพระเจ้าก็ช่วยไม่ได้โลกนี้ก็มีแต่ความเดือดร้อนมากขึ้นมันเจริญมันเจริญก้าวหน้าไปในทางให้ อ่าให้เป็นขี้ข้าของความได้ความเสียมากขึ้น ให้ความเจริญความก้าวหน้าของโลกสมัยนี้จึงทำให้โลกนี้มีความทุกข์มากขึ้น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  มีความรู้ของเขาไม่ได้เพื่อจะหยุดความทุกข์เพื่อจะ เพิ่มพูนความทุกข์ ดูเขาสร้างอะไรขึ้นมาทำอะไรขึ้นมาก็เพื่อเป็นทาสของความการได้การเสียทั้งนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ตามคำสั่งของพระเจ้า ให้ให้อภัยแก่กันและกันให้ไม่เอาอะไรให้ อย่ามีอะไรเป็นของตัว ไม่มีใครทำตามคำสั่งของพระเจ้า ศาสนาที่มีพระเจ้าก็สอนอย่างนั้นเหมือนกัน อย่าให้มีตัวเป็นของตัวอย่าเอาอะไรเป็นของตัวให้เป็นของพระเจ้า นั่นคือเป็นของธรรมชาติทุกอย่างเป็นของธรรมชาติอย่าเอามาเป็นของเราพุทธศาสนาก็สอนอย่างนี้ มันเมื่อมันไปไปคดโกงเอาของธรรมชาติมามันก็ต้องได้รับบาปคือความทุกข์ มันคุณช่วยจำไว้ไปคิดดูดีถ้าเห็นด้วยเข้าใจแล้วก็ช่วยกันสอนต่อๆไปด้วย ใครไปใครมามาดูภาพมาดูวัดมาดูอะไรนี้ก็ ต้องพูดให้เขาเข้าใจเรื่องนี้ ซึ่งเป็นความมุ่งหมายของของของพุทธศาสนาและของเราพวกเราที่เป็นภิกษุสามเณรในพุทธศาสนา สมมติว่าไปดูภาพปั้นก็อธิบายมันออกเรื่องนี้ ไปดูไอ้สระต้นมะพร้าวนาฬิเกนั่นก็พูดให้มันออกเรื่องนี้ มาดูภาพเขียนภาพต่างๆในนี้ก็พูดให้มันออกเรื่องนี้ ให้มันหยุดให้มันว่างให้มันหลุดพ้นนี่ ก็คนที่มาก็จะได้ประโยชน์มากแล้วเราก็ได้เป็นผู้ทำประโยชน์ให้ผู้อื่นมากเราไม่ต้องการอะไร เดี๋ยวนี้เรามันต้องการ อะไรเสียแล้วก็ ก็พูดกันไม่รู้เรื่องถ้าเราเป็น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 เจ้าค่ายซะเองจะไป ไปรักษาคนอื่นยังไงได้ เป็นตัวผู้ค่ายซะเองไปรักษาคนอื่นไม่ได้ เรามันต้องหายค่ายต้องปกติมา เนี่ยพยายามพูดเถอะนั่นนะได้บุญที่สุดนะอย่าขี้เกียจอย่าเห็นแก่นอนขี้เกียจพูดหลบหลีกไปเสียคนมาเห็นใครมาออกมาต้อนรับนี่ เสียมันยากในทางวินัยอย่างยิ่ง พระเณรไม่ให้เอื้อเฟื้อแก่แขกที่มาเลย ขี้เกียจหนีไปเสียไม่ถูก นั่นมันส่วนวินัยมีให้ต้อนรับ เพื่อนมนุษย์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์กัน แล้วก็ไม่ต้องต้อนรับด้วยของกินของใช้นะต้อนรับโดยธรรมะนี่ ให้เขาได้ความเข้าใจเรื่องนี้ เขาก็ได้สิ่งที่ดีที่สุด ท่านระวังไอ้เรื่องอะไรที่มีมีอยู่เพื่อเป็นเรื่องได้เรื่องเสีย แก่ตัวเองจนไม่เห็นแก่เพื่อนมนุษย์นะมันไม่ไหว ป่วยการ ป่วยการที่ว่าจะเรียนต่อไปจะบวชต่อไปมันก็ป่วยการ ไม่รู้ว่าบวชเรียนเพื่ออะไร ไอ้ธรรมะเพื่อจะสละความเห็นแก่ตัวออกไปเสียอย่ามีตัวอย่ามีได้อย่ามีเสียแล้วจะได้หยุดจะได้ว่างจะได้หลุดพ้นนี่ เป็นตัวธรรมะที่ต้องเรียน ต้องมีต้อง ทำให้ก้าวหน้าขึ้นไป เอาละเป็นอันว่าท่านมหาวิจิตรให้เราพูดเรื่องเซนนะ แล้วก็พยายามจะพูดโดยโดยวิธีของเซนอย่างยิ่งนะ โดยพูดโดยยกเรื่ององคุลิมานมาให้รู้ว่าหยุดคำเดียวทำให้หลุดพ้นได้ เดี๋ยวนี้มันหยุดกันไม่ได้เพราะมันหวังที่จะได้หวังที่จะเสียเป็นทาสของไอ้ เป็นขี้ข้าของการการได้การเสียวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา ไปเรื่องได้เรื่องเสียเนี่ยหาโอกาสที่จะได้นั่นได้นี่นะ เรื่องพอเสียก็เป็นเหตุให้ต้องวิ่งไปหาไอ้แก้ตัวนี่มันเรื่องได้เรื่องเสีย เป็นพระเป็นเณรก็วิ่งว่อนเหมือนสุนัขถูกน้ำร้อนราดเพราะเรื่องได้เรื่องเสียอย่าว่าชาวบ้านเลย พระเณรเราเนี่ยเมื่อไอ้สิ่งนี้มันครอบงำแล้วมันก็วิ่งว่อนวิ่งไปวิ่งมาเหมือนสุนัขถูกราดด้วยน้ำร้อนมันอยู่นิ่งไม่ได้ มันพยายามหยุด โดยการทำให้มันว่าง แล้วก็ทดสอบด้วยบทเรียน คือทำประโยชน์ผู้อื่น ด้วย จิตว่าง คือไม่เอามาเป็นตัวเรามาเป็นของเรา แต่เวลาวันหนึ่งคืนหนึ่งทำประโยชน์ผู้อื่นได้มากแล้วก็ไม่รับความขอบใจไม่รับการตอบแทนอะไร อย่าเป็นอลัชชี คือว่าทำเพื่อให้ได้เงินให้ได้ชื่อเสียงให้ได้ จีวรสวยให้ได้บาตรสวยให้ได้กุฏิสบายเนี่ยมันพวกอลัชชี ทำทุกอย่างเพื่อมีเงินใช้เพื่อมีจีวรสวยเพื่อมีบาตรสวยเพื่อมีกุฏิสวยเพื่อมี ยูกยาใบชาดีๆชั้นเนี่ยเรื่องปัจจัยสี่ นี่เขาจัดไว้เป็นพวกอลัชชี แล้วมันจริงอย่างนั้น ที่วิ่งไปวิ่งมาเพื่อสิ่งนี้ ถ้าเราไม่ต้องการสิ่งนี้มันก็เกือบจะไม่มีอะไรต้องวิ่งไปวิ่งมา มันสันโดษมักน้อยอยู่ได้แล้ว กินพอไม่ตายนี่มีกินนะ จีวรห่มตามธรรมดาสามัญนี่มันมีนะกุฏิก็มี ยาแก้โรคก็มีแล้วก็ไม่มีอะไรอีก เดี๋ยวนี้ต้องการจะเด่นอย่างนั้นอย่างนี้จะมีอะไรที่มันเด่นออกไป